สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับหลักไม้เลื้อยทำเองนะครับ นี่ผมทำเองนะครับเสร็จเมื่อวานนะครับ ทำประมาณ <laughs> 1 ชั่วโมงนะครับหลักนี้เพราะว่ามันยาวมากนะครับนี่ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นตาข่ายนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่นะครับ แล้วก็สายเคเบิลแล้วก็ อันนี้เป็นกาวร้อนนะครับเอาไว้ปิดหัวปิดท้ายนะครับของ หลักนะครับ วิธีการทำก็ ผมก็จะนำตาข่ายนะครับมาตัดแล้วก็มา วัดนะครับแล้วก็ ม้วนเข้านะครับว่าเราจะต้องการ ขนาดนะครับเท่าไหร่นะครับม้วนลองดูนะครับ สามารถ ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่ผมกรองเอาแค่เส้นใยมานะครับ ตะข่ายก็ ผมซื้อมาเป็น หลายเมตรนะครับประมาณ5 เมตรนะครับ ผมซื้อมาเมตรละ20เอ้ยไม่ใช่ เมตรละ30นะครับผมซื้อมานะครับทุกคน เมตรละ30 บาทนะครับ อันนี้ผมใช้ ขนาดนี้นะครับผมต้องการ ทำขนาดนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะหรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามความต้องการของ ต้นไม้ตามความต้องการของคนทำเลยนะครับ <laughs> การทำก็ประมาณนี้นะครับ ผม นำตะข่ายมาม้วนเป็นขนาดนี้แล้วก็ นำเส้นใย ที่กรองออกจากขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอามา ยัดเข้าไปนะครับโดยการ ใช้ไม้ไผ่นะครับ ยัด เข้าไปนะครับ ผมเอาไม้ไผ่นะครับ ยัดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อเป็นเสานะครับเอาไว้ปักนะครับ แล้วก็ เอาขุยมะพร้าวนะครับตามเข้าไปแล้วก็เอาไม้ไผ่ยัดอีกทีนะครับเพื่อให้มันแน่นๆนะครับ ให้มันแน่นพอ ดีพอดีนะครับทุกคนถ้ามันแน่นมากเดี๋ยวตาข่ายอาจจะฉีกได้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรา ยัด ขุยมะพร้าวนะครับ เต็มนะครับ เต็ม ตะข่ายนี่นะครับ ความยาวของตะข่ายนี่ครับ เราก็ใช้สายเคเบิลนะครับ มัดอีกทีนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ จะรัดห่างกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเพื่อความแน่นนะครับ ผมก็เลย รัดถี่อย่างนี้ครับ ก็ตามความต้องการเลยนะครับ จากนั้นก็เอากาวร้อนนะครับ มา ยิงนะครับ ปืนกาวนะครับ กาวร้อนนะครับ ยิงตรง หัวแล้วก็ท้ายของ หลักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการร่อนเอา เส้นใยขุยมะพร้าวนะครับทำง่ายๆนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ มีกำมังไว้รองนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนตะกร้านะครับ เป็นแบนๆนะครับ แล้วก็เอามาร่อนนะครับ เอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันเป็นรูประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็เราก็มาร่อนแบบนี้ครับ ร่อนให้แบบขุยที่มันละเอียดนะครับ ตกลงไปนะครับ มันก็จะเหลือแต่เส้นใย มะพร้าวอย่างนี้ครับ นี่ครับขุยที่มันละเอียดมันก็จะร่วงลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ มากองกันแบบนี้นะครับ นี่เราก็ได้ส่วนนี้มานะครับ แล้วก็ สามารถนำไปทำเป็น หลักได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เราจะรังสรรค์นะครับ ว่าเราต้องการทำหลักแบบไหนนะครับ อันนี้ผมทำแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ผมก็เลยเอาไปปักให้ต้นแบล็คคาร์ดินอลนะครับ ต้น กุมารทองเรียกทรัพย์ดำนะครับ ต้น Philodendron Black Cardinal นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้การรีวิวการทำหลักไม้เลื้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ